สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็จะมาจัดอันดับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ห้า อันดับงานที่เจ้าภาพติดต่อหนังกลางแปลงไปฉายเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะมี ห้า งานคร่าวๆดังนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้มานี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของทางช่องเราล้วนๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อันดับที่ห้าก็จะเป็นงานโชว์งานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งงานแบบนี้หนังกลางแปลงก็จะมีเจ้าภาพมาติดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้าต่างๆ งานนิทรรศการนะครับ ของดีต่างๆ แต่ละจังหวัดหรือจะเป็นงานเกี่ยวกับงานโชว์นะครับ โชว์เครื่องเสียงพวกหันชนต่างๆนะครับ ก็จะจัดอยู่ในอันดับที่ห้านี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สี่นะครับ งานช่วยงานวานนะครับ งานนี้ส่วนมากก็จะเป็นงานที่เจ้าภาพกับเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงก็จะรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ไปช่วยงานโดยการนำหนังไปฉายต่างๆนะครับ ซึ่งทางผู้จัดงานก็จะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แล้วก็มีการให้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ติดมือมาด้วยนะครับ ซึ่งงานแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งจัดอยู่อันดับที่สี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับสาม งานเฉลิมฉลองต่างๆนะครับ ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นความพอใจของเจ้าภาพเองนะครับ ที่จะว่าจ้างหนังกลางแปลงไปจัดฉายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานฉลองศาลาฉลองโบสถ์ใหม่ ฉลองขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ฉลองพัดยศของพระผู้ใหญ่ต่างๆ เป็นต้นนะครับ ซึ่งงานแบบนี้หนังกลางแปลงก็มีโอกาสได้ไปฉายบ่อยเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สองครับ งานพิธีกรรมทางศาสนา งานแบบนี้ก็มีหนังไปฉายกันบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานขาวดำ งานศพ หรืองานฉายหนังในสุสานเป็นต้นนะครับ ซึ่งงานอันดับที่สองนี้เจ้าภาพจะติดต่อหนังไปเยอะทีเดียวนะครับ แทบทุกภาคเลยนะครับ เท่าที่ทางช่องของเราได้เก็บข้อมูลมานะครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นงานนี้นะครับ เป็นงานที่หนังกลางแปลงนิยมไปฉายเยอะที่สุดเลยนะครับ แทบจะทุกวันทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็คืองานแก้บนนะครับ ซึ่งงานแก้บนนั้นก็จะมีตามสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้บนที่ศาล ที่ศาลหลักเมือง ที่วัดหรือที่อื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางเจ้าภาพไปขอมาแล้วก็ได้สมหวังก็จะ นำหนังกลางแปลงนะครับ ไปจัดฉายนะครับ แล้วแต่ว่าจะบนไว้กี่คืนนะครับ บางที่อาจจะ สองคืนสามคืน เก้าคืนสิบคืนก็แล้วแต่ ที่เจ้าภาพบนไว้นะครับ สำหรับ งานพิธีกรรมต่างๆ ที่หนังกลางแปลงไปฉายก็อาจจะมี หลายอย่างนะครับ ที่ทางช่องของเราไม่ได้นำมาพูดตรงนี้หมดนะครับ ยังไงก็ กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลนี้คือข้อมูล ส่วนตัวล้วนๆนะครับ ที่ทางช่องเราได้เก็บข้อมูลไว้ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ มาจัดอันดับ ได้ห้าอันดับเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปห้าอันดับที่เจ้าภาพติดต่อหนังกลางแปลงไปใช้ เยอะที่สุด ในวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ